น้ำโพงใหม่ครับ เห็นแต่น้ำลายเพิ่นนี่ โตเพิ่นนี่ น้ำน้ำเมือกเพิ่นนี่ครับเหลี่ยมๆนี่เนาะเบิ่งข้างเทิงนี่ครับ มีเสือเนาะ เดี๋ยวสิเอาไม้เกาะเฮานี่ละครับสี่หน่วยครับผม หมดเรียนเริ่มอาละวาดออกมาแล้ว มันสิซับ โอ้ยกองอวกหยอก ว่ามันเอาบ่หยัดไว้เพิ่นได้พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องอุ้ย หูมันไปสามทางเลยครับนี่ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดหน่วยครับพี่น้องเบิ่ง นำไปเบิดมีสุปองกระโดดนอนมันบ่ได้อยู่กองกันครับผม เบิ่ง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพอกันอีกแล้วครับกับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ วันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าละครับบ่าวทิวสิพามาหาหอยเดื่อคือเก่าครับมื้อนี้ มามื้อนี้ก็มาทางเก่าแล้วครับพี่น้องมาหาเบิ่งน้ำปลาเฮ็ดครับมื้อนี้ ไปลุ้นน้ำกันครับว่าสิได้บ่ครับมื้อนี้ก็ได้ไม้แง่มานำครับผม ไปเอามาแง่หอยเดื่อทดทดลองเฮ็ดครับผม ไปครับไปลุ้นน้ำกันว่าสิได้บ่ครับไปกันเลยครับ หูแหลกครับพี่น้อง ขุดเบิ่งมีบ่ โซนนี่ นี่ครับพี่น้องตัวแรกครับผม เห็นอยู่นี่ เขาผลิตอุปกรณ์มาใหม่มื้อนี้ เอาแง่เบิ่งดังแก๊กแก๊กอยู่ ถุงมือก็ใส่มาอยู่ครับ สิลองเกาะขึ้นมาเบิ่งเกาะได้บ่ นี่ หาแต่จกเลยครับบัดนี้ เกาะขึ้นมาเลย นี่โอ้คดขลอมานำเลยครับผม เล็กเกาะหอยเรือครับ เดี๋ยวสิขุดเข้าไปเบิ่งข้างในอีกครับ นี่ครับพี่น้องลักษณะหู อ้าวบ่ฮู้ว่าสิมีบ่ดอกมาขุดเบิ่งครับ อืม โอ้หน่วยตายครับพี่น้องนี่ คือบ่ออก เขาออกบ่ได้หรือจังไดครับนี่ นี่จนตายเนาะเหลือแต่เปลือก ครับลักษณะที่สองครับผม อยู่น้ำโพงใหม่ครับ เห็นแต่น้ำลายเพิ่นนี่ โตเพิ่นนี่ น้ำน้ำเมือกเพิ่นนี่ครับเหลี่ยมๆนี่เนาะ
หุ่นเนาะ
นี่อุ้ยข้างในข้างเทิง เบิ่งข้างเทิงครับ มี
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
เบิ่ง เบิ่งข้างเทิงนี่ครับ มีเสือเนาะ เดี๋ยวสิเอาไม้เกาะเฮานี่แหละครับ เกาะลงมา อุ้ย ลักษณะที่สองครับ นอกจากที่อยู่ใน หูน้ำหยังนี่ก็สิมาอยู่น้ำโพงใหม่ครับบาน เกาะได้วะเนาะ หักเอาเลย ฟังเสียง ใหม่ใหม่เฮาดัดแปลงมาครับเสียงสีดังแนวนี้เนาะแต่ถือหอย นั่นตกปุก สองหน่วยแล้ว สาม นี่ครับ โอ้ยแนวนี้เลยเนาะ อืมมีอีกอยู่ นั่นนั่นนั่นอืมตกลงล่างแล้ว ตกลงล่าง สองหน่วย เป็นเท่าไหร่หกบ่ โอ้ยนี่ครับ เต็มเต็มเลยเนาะ อืม นี่กว่า ยังเหลืออีกอยู่ครับ อืม เอ้ยอีกสองครับพี่น้อง แปดหน่วยครับพี่น้องพวกนี้โอ้ย นี่ เพิ่นอยู่ในโกนใหม่ครับผม ใหม่ก็เฮาก็ได้ใส่งานแล้วเนาะ นี่ เนี่ยเบิ่งที่ยังดังแกะๆโอ้นี่เลยครับพี่น้อง อันนี้ จักหน่วยแต่นั้น ทางเขาสองทางครับผม เป็นไปได้ว่าสิมีหลายหน่วยอยู่เด้อ นี่นั่นดินั่นดินั่นดิ อืม เฮ้ยข้างในมันดิ โอ้เปลือกตาย โอ้ นี่ครับหน่วยเป็น ข้างในคือมีหน่วยตายแสดงว่าเพิ่นเขาบ่อยากออก นะ เดี๋ยวสิขุดเข้าไปเบิ่งอีกครับเทือนมีอีกเพราะว่ามีทางเขาอีกทางหนึ่งนี่พี่ หน่อยครับพี่น้องจุกันแล้วครับมันเบิดเลย นี่ครับพี่น้องลักษณะเป็นโพรงครับผมโพรงดินครับเบิ่งเด้อลักษณะหูครับ เป็นพี่น้องหลายคนถามว่า หูเพิ่นเป็นแนวใดเนาะ นี่ฮะพอหูแนวนี้ก็ขุดเบิ่งโหลดครับ ถ้ามันมีก็มีถ้าบ่มีแสดงว่ามันบ่เข้าเนาะ โพรงมาทางนี้ ทางนี้ตันครับผมเป็นโพรงลงไปฝุ่น เออเป็นโพงลงแนวนี้มีวะเนาะ โหเลิกแหง มีอยู่ครับพี่น้อง เลิกปานนี้ก็ลงมาเนาะ จักหน่วยเลย นะซับแล้ว นะครับเกาะขึ้นมาเบิ้ง หน่วยพอดีเลยเนาะ โอ้ยขุดลงไปอีกครับยานมันซับแล้ว เพราะว่ามันแขกบาทหนึ่งแล้ว จกกระโหลก นี่ครับ บ่แน่ใจว่าถ้ามีหอยมันสิมีแนวอื่นบ่แต่ว่าส่วนมากอะถ้ามีหอยแนวนี้ ก็บ่ค่อยมีแนวอื่นครับผม เบิดแล้วบ่ สองหน่วยนี่บ่ ได้สองหน่วยครับพี่น้องโหนี่ นี่พอได้เติมกันครับผม มีอยู่ครับผม ท่านเห็นเนาะ ฟังเสียงแก๊ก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  อันนี้ ถือว่าผ่านอยู่นะครับพี่น้องไม่เกาะเฮานี่เนาะ นี่ เห็นไม่งอดหน่อยแลนเขาตัวหนึ่ง นั่นดินั่นดิ ตัวใหญ่เลยตัวนี้ เออ แง่เบิ่งอีกก่อนครับข้างในมีหมดลิ้นพี่น้อง อันตรายได้หมดลิ้นกัดเจ็บคัก แง่เบิ่งครับมันมีหอยสีดังแก๊กๆหรอก เป็นว่ากระไตออกมา สี่หน่วยครับผม หมดลิ้นเริ่มอาละวาดออกมาแล้ว มาเบิ่งหูนี่ครับพี่น้อง เป็นตะมีบ่ เขาบ่หลายครับแถวนี้เขาหูละสองละสาม บางหูก็งามๆกับท่านเขาเลยก็มี แยกไปทางพี่น้องมีครับพี่น้องหูนี่ เอาครับพี่น้องอีกหูงามๆครับผม ถ้าหูนี้บ่มีอีกแสดงว่าแถวนี้บ่เข้าเนาะบ่มีหอยเนาะ เอาลองเบิ่งสิมีบ่ นี่ก็สิมีบ่หลายดอกแถวนี้ ต้องย้ายไม้แล้ว อื้อโอ้ยแตกเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยครับผม มันขาหักใหม่มันเลยลวงครับ โอ้ยหักใหม่จังมันร้ายครับพี่น้อง เป็นหูเขามาเลิกเติบครับ โอ้โหว่าสิมีบ่ เจอแล้วครับพี่น้อง นี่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  โอ้หน่วยใหญ่หน่วยใหญ่ ว่าสิซับหากใหม่ออกกระยานล่วงใส่หอยอีกครับ นี่ นั่นมีอีกครับ โอ้หน่วยเก่า ป๊าดพี่น้องเขาแต่ยามใด จนตายค่าก็มี มีอีกบ่ทางนี่ สรุปหูนี้ได้สองหน่วยครับพี่น้อง เขาอยู่แต่เขาบ่หลายซับแตกหน่วยหนึ่ง นี่หน่วยเถาหน่วยหนึ่งหน่วย เขาละออกบ่ได้ครับผม ผงบักใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่งโซนนี่สิมีบ่ ว้าย นี่สองหน่วยสามหน่วย สาม อืม อืม ทางในก็มีอยู่ เอาขึ้นมาก่อนครับผมมันสิซับ โอ้ยกองอวกหยวก ว่ามันเอาบ่หยัดไว้เพิ่นได้พี่น้อง โอ้ยพี่ดิ เป็นผวงเข้าไปเลยครับ หาเบิ่งดีๆมัก บางเทื่อก็บ่ได้อยู่นำกันครับผม มีบ่ทาง เดี๋ยวโอ้ยมีทางเขาอีกทางหนึ่งพุ่น โหนี่ครับผม จักหน่วยจักหน่วยจักหน่วย อย่าว่าหน่วยเดียวได้ โอ้กำลังเขาเลยตัวนี้ อีหลีครับพี่น้อง นี่ทางเขาเพิ่นอยู่หูนะ นะ หน่วยหนึ่งครับผมทางนี้ เป็นโผงเลยครับ เป็นถ้ำเลย เห็นบ่ มีทุกปองครับผม นี่ โอ้ยยังไต่อยู่เลยเบิ่งพี่น้องครับ นี่ เอามาแง่ไหวมันบ่ไต่เนี่ยนี่เด้อครับผมนี่ นี่ อืม อืม อืมได้ล่ะ หักใหม่บ่ แนวใหม่เกาะแง่เบิ่ง เสียมหยานมันแตกครับผม หอยหอยหอย มันแก๊ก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 โอ้ยพี่น้องพี่น้องเบิ่งนี่ นั่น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 นี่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  นี่ครับก็ว่าบ่อยากจกนี่ครับโอ้ย แมงเง่าครับผม ทางนี้ก็บักหอย โอ้ย ขึ้นยากในจักหน่อยครับพี่น้องหน่อย จกไปเลยก็หยานครับ นี่ครับพี่น้องอุ้ย หูมันไปสามทางเลยครับนี่ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดหน่วยครับผม นะครับพี่น้องตะกล่องว่า แง่เบิ่งมันมีเสียงอยู่หูนี่ แถบ่เนาะ โอ้ย ดีใจตากันพี่น้อง โอ้คือเป็นผงดึกเนี่ย พูนบ่ พูนบ่ อู้ คอยแต่เสียงแนวนี่น้องพูนอยู่ข้างในพูนเนาะ โอ้ย นี่ข้าใหม่กกนี่ขุดเข้าไปบ่ได้ครับผม แล้วสิลองแง่ออกมาเบิ่ง หน่วยใหญ่ดีขนาด นี่โอ้ใหม่เราก็ใส่งานผ่านเดี๋ยวมา ลองเห็ดเบิ่งเทื่อแหลกครับผม ลองเห็ดขายๆใหม่แง่กบแง่กระปูครับ หมดแล้วบ่ โอ้ยมีครับพี่น้องทางนี้ก็มี
เห็นสองบ่
สองบ่โอ้ย้
อู
น้อยนะ มันขี่ข้อกันอยู่เลยเนาะโอ้ยมันใกล้ อยู่จังสีครับพี่น้อง อ้าว โหนะ ใครก็ขุดเมื่อยซื้ออยู่ครับพี่น้องมีอยู่ เฮ้ยโอ้หน่วยใหญ่เลย ไปอีกบ่นี่ เอาพี่น้องใหม่บ้าวที่อยู่แง่มากมันมีเสียงอยู่ทางในอยู่ครับ โอ้ยหักใหม่แล้ว ย่านแต่มันซับถือหอยครับผม ซับหากใหม่มันอาจสิลวงควักลงไปเลยเนาะ อันตรายเลย ไม่อยากให้มันแตกนะ หอดแล้วบ่ โอ้นี่นี่พี่น้อง อ๋อ อันนี้ โอ้ยังมีชีวิตอยู่ครับ นี่ครับพี่น้องมีอีกครับทางนี้ บ่าวทิวเห็ดปลายเล็กกว่าอย่างดีครับเพื่อมาเคาะ ฟังเสียงเอาครับ โอ้มีอีกมีอีก แต่ว่าบ่อยู่กองกันเนาะ เป็นสองครับผม โอ้ ขาหักใหม่อีกแล้วนี่ สิได้ใส่ใหม่แล้วเกาะออกมา โอ้หน่วยใหญ่ โอ้ โมเมนต์สองแล้ว นี่ หลายทางเขาครับพี่น้อง มีอีกหูหนึ่งนี่ข้างขางนี่คิดว่าสิเขามาผงเดียวกันนี่ครับ นี่หาเบิ่งครับ ปองนี่ครับผม สอดกันบ่ โคนเดียวกันนี่แหละครับ ตันเลยบ่สอดบ่ บ่สอดครับผม อู้พี่น้องเบิ่ง นำไปเบิดมีสุปองกระโดดนอนมันบ่ได้อยู่กองกันครับผม เบิ่งดีละ นี่โอ้ย ถือว่าได้อยู่ครับผมนี่ เห็นโตแล้วครับอยู่ฝั่งนี้ มีจักหน่วยเนาะ ทำใหญ่นึง ก็จะสิมีหลอยหน่วยที่ ฮึบ นี่ครับผมขึ้นมาแล้ว ชึบ หน่วยซ้ำกันเลยเนาะ ทางโผงใหญ่มันคือบ่มี เก็บก่อนครับผมสองหน่วยนี่ ซ้ำกันเลยครับ ลักษณะหูนี่ครับพี่น้อง เป็นตะมีหน่วยอยู่ สิมาขุดเบิ่งบาด โอ้ยโอ้ คึบ แง่เบิ่งแล้วมันแง่บ่เข้าไปครับ หูมันงอเอาจ้ะ แล้วครับพี่น้องโอ้ย สร้างเป็นเด้ หน่วยเป็นบ่มีวะฮู มีหน่วยอยู่ข้างในอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยเลิกเลิกเมื่อย ขุดจนดังปึงแล้วหูนี่ ท่านหอดอยู่ เออเกือบแตกครับพี่น้อง โอ้ โอ้ยหน่วยบักใหญ่ สวะลงบาทเดียวบัวหลด นี่อีกบ่ เป็นโผงหน่อยๆครับตัวนี้ ยันจังสีผัดมีเนาะต้องขุดโพนใหญ่หนึ่งผัดบ่มี เมื่อย หน่อยหน่อย เอาไว้หนีแล้วเนาะ นี่นะครับ หอยเดื่อคือกันครับแต่ว่าหน่อย ปล่อยเพิ่นอยู่แถวนี้ มีหน่วยเก่านำ โอ้ ยามบาที่ขุดหูใหญ่ๆม่านแต่หน่วยจังสีครับมันนี่ เมื่อยถิ่มซื่อๆไล่หูแล้วเด้ มานี่ได้หน่วยหนึ่งครับผม เอาถือว่าเติมกันไปเนาะ มีน้ำลายครับพี่น้อง นี่น้ำลายเป็นไตขึ้นไปนี่ ในโกนนี่เบิ้งสิเกาะเบิ้ง ฮะ ฮะนี่ โอ้โอ้ โอ้ ดีครับอืม แงงแบตเบิ้งมีอีกบ่ มืดแล้ว พี่น้อง จักหน่วยกันนี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ โอ้ย อืม เปิดเบิ่งอีก ซับใหม่อะ อีกครับพี่น้องโอ้ยขุดนำมามีเสย ได้ละใหม่เหรอ แน่ อ้วนตืบอ้วนตืบ อีกบ่ กัดยางเขามาทุกที มันไปสอดหูนั่นบ่จักนั่นดิ นี่นี่นี่ยังตีงอยู่นี่ครับ อู้ นี่ หาหน่วยครับพี่น้องหูนี่ อุ้ยขุดนำไปติพี่ครับ มันไปอยู่พุ่นเลิกๆพุ่นก็มีเนาะ นี่ครับโอ้ขุดให้สุดเด้อครับผมผู้ใดมาเพาะหูเนี่ยนี่เนาะ เอาละครับพี่น้องมาเบิ่งผลงานน้ำกันมื้อนี้ครับโอ้เกือบคำเนาะ นี่ครับพี่น้องโอ้เกือบห้าสิบหน่วยอยู่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ โอ้ ว่ามันเอาคักเติบแล้วครับหมองมีแน่หมองบ่มีแน่เนาะ เอาจนเมื่อยครับมื้อนี้เลาะจนว่าอันนี้เนาะจนกว่าสิได้พุ่นละครับก็ได้ซ้ำนี้ละครับมื้อนี้ ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับถ้าชอบคลิปแนวนี้จึงได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวสิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ